กดเลยนะ
อืม
คือแบบเนี่ย เจ็บมือพี่กดนิดนึงนะ
ค่ะ
ดูดิ ความม้วนของเขาอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
ดูดิ ความม้วนอ่ะ เล็บมัน เล็บมันม้วนลงลึก อืม ดูดิ
อืมเจ็บมากเลย
เจ็บมือพี่จิก
ค่ะ
เนี่ย เบาละ
อืม
เจ็บมือพี่จิก ถ้าไม่จิกมันก็ตัดไม่ถึง หนัง เหลือหนังนิดนึง แบบเล็บมุ เล็บงุ้มลงไปเลยเนาะ
ค่ะ
นิดนึงนะลูกนะ เหลือหนัง ปวดหนังแล้วเนี่ย
อืม
ดิ ปวดหนังละ ต้อง พี่ต้องจิกไว้อะ ดูดิ พอปล่อยโบเลยเห็นไหม
อืม
พอปล่อยโบเลย พี่ต้องจิก จิกเล็บหนูอ่ะ อือหือ ดูดิ ยังไม่หมด นิดนึงนะหนูนะ เหลือหนัง ดูดิ อืม อืม ดูดิ มันม้วนอยู่ได้ไงเนาะ
เจ็บมากเลย
ที่ ที่หนูปวดน่ะ หนูปวดหนังขบ ไม่ใช่ปวดเล็บขบนะเนี่ย หนูถึงตัดเองไม่ได้ไง
อืม
เนี่ย เบาเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
<laughs> โอเค
อืมอืม
พอตัดเล็บแล้วมันเหลือหนังเนี่ย
เจ็บเลยอืม
มันเหลือหนัง หนังมันมุดอยู่ข้างใน
ใช่
มองผ่านกล้องนี่จะเห็นชัดเลยใช่ไหม เห็นหนังนอนเลยดูดิ ดูดิ
เจ็บ
เหลือแบบ คือแบบ มองผ่านกล้องนี่จะเห็น เห็นหนังชัดเลยใช่ไหมหนู
ใช่โอ้ย
อืม มันปวดหนัง
อืม
หนังมันกดทับ นิดนึงจ้ะ ต้องเอาเล็บออก
อืม หายปวดแล้ว
โล่งเลยใช่ไหม
ค่ะ
ดูดิ โอ้โห โบเลยดู
อืม
หนูตรงนี้จี๊ดไหม ยังจี๊ดอยู่ไหม ยังจี๊ดยังมีหนัง ดูดิ หนัง
อืม
หนังนอนอยู่ข้างใน นิดนึงนะหนูนะ ต้องเปิดผิว
อืม
ต้องเปิดผิวขึ้น หนังนอนอยู่ข้างในค่ะ ดูดิ หนังนอนนิดนึงน่ะนะโอ้ย ดูสิ แค่เนี้ย
อืม
มันทำให้หนูแบบซีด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 อยู่เลยอะ ถ้าเอาออกไม่หมดก็ยังเนี่ย
อ๋อ อืม
มันจะทำให้หนูแบบซีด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 อยู่อย่างนั้นอะ โอเค
หายแล้ว